สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุจินดาบูและ ผู้ช่วยหัวหน้าแผนกบริหารหนี้กองซื้อขายไฟ วันนี้จะมาสอนเรื่องการจำหน่ายลูกหนี้ออกจากบัญชีเป็นสูญนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องการจำหน่ายลูกหนี้ออกจากบัญชีเป็นสูญ เราไปดูคำนิยามของคำว่าหนี้สูญกันก่อนนะคะ ว่าหมายความว่ายังไง ตามข้อบังคับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคว่าด้วยการจำหน่ายทรัพย์สินหรือหนี้สูญของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคออกจากบัญชี พ.ศ. 2555 ได้ให้คำนิยามของคำว่าหนี้สูญไว้ว่า หนี้สูญหมายความว่าลูกหนี้ที่เรียกเก็บเงินไม่ได้ แม้จะได้สำรองหนี้สูญเต็มราคาแห่งมูลค่าหนี้แล้วก็ตาม และต้องเป็นลูกหนี้ที่มิใช่เป็นส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐ หน่วยงานตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น หรือหน่วยงานอื่นที่กฎหมายบัญญัติให้มีฐานะเป็นราชการส่วนท้องถิ่น หน่วยงานของรัฐบาลรวมทั้งรัฐวิสาหกิจนะคะ การจำหน่ายทรัพย์สินหรือหนี้สูญของกฟผ.ออกจากบัญชี หมายความว่า การจำหน่ายอสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ในกรณีสูญหายหรือถูกทำลาย มิใช่โดยสภาพปกติ หรือหนี้สูญและหาผู้รับผิดชอบไม่ได้ และรวมทั้งการจำหน่ายทรัพย์สินที่ชำรุดและส่วนสภาพตามปกติหรือไม่ได้ใช้งานนะคะ ลูกหนี้ที่จะได้รับการพิจารณาให้จำหน่ายออกจากบัญชีเป็นสูญ ต้องเป็นลูกหนี้ที่อยู่ในสภาพดังนี้ 1. ไม่ทราบภูมิลำเนาและหาตัวตนไม่พบเป็นระยะเวลาเกินกว่า 2 ปีนับจากวันที่ครบกำหนดชำระเงิน 2. ตาย และไม่มีทรัพย์สินเป็นมรดกตกทอดแก่ผู้รับมรดก หรือแก่ทายาทที่จะชำระหรือดำเนินคดีจะไม่คุ้มค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีนะคะ 3. ไม่มีทรัพย์สินที่จะชำระหนี้ได้เป็นระยะเวลาเกินกว่า 5 ปีนับจากวันที่ครบกำหนดชำระเงิน หรือการดำเนินคดีจะไม่คุ้มค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดี 4. เป็นบุคคลล้มละลาย และ 5. หนี้ขาดอายุความหรือล่วงพ้นระยะเวลาการบังคับคดี ต่อไปเรามาดูกระบวนการหลังจากโอนหักเงินประกันนะคะ ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง หลังจากลูกหนี้ค่าไฟฟ้าถูกโอนหักเงินประกันการใช้ไฟฟ้าเป็นลูกหนี้บัญชี 121 แล้ว ทางแผนกบริหารหนี้จะตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง ซึ่งหลังจากตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยก็จะมีการติดตามหนี้และการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด ในกระบวนการติดตามหนี้และการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดเนี่ยจะดำเนินการไปพร้อมๆกันนะคะ คือหลังจากที่โอนหาเงินประกันมาแล้ว หรือว่าหลังจากงดจ่ายไฟมาแล้วเนี่ยเราต้องออกไปติดตามหนี้ทันทีเลย เพราะว่าลูกหนี้เนี่ยในกรณีที่มันยัง เพิ่งเลิกใช้ไฟไปมันจะติดตามได้ง่ายกว่าหนี้ที่เก่าไปแล้วนะคะ การติดตามหนี้จะต้องตรวจสอบสภาพการใช้ไฟฟ้า และส่งเรื่องให้นิติกรให้ความเห็นทางคดีนะคะ เมื่อติดตามไม่ได้ ส่วนการสอบข้อเท็จจริงเนี่ย เมื่อสอบเสร็จแล้วจะมีลูกหนี้ในส่วนที่พนักงานรับผิดชอบ และส่วนที่การไฟฟ้ารับผิดชอบนะคะ ในการจำหน่ายหนี้เนี่ย เราจะจำหน่ายได้เฉพาะลูกหนี้ในส่วนที่การไฟฟ้ารับผิดชอบเท่านั้นนะคะ ต่อไปเรามาดูภาพรวมของกระบวนการจำหน่ายลูกหนี้ออกจากบัญชีเป็นสูญนะคะ ลูกหนี้ที่จะจำหน่ายออกจากบัญชีเป็นสูญได้จะต้องมีการติดตามเร่งรัดหนี้ตามระเบียบหลักเกณฑ์ที่กฟผ.กำหนด 2. ต้องมีการส่งเอกสารหลักฐานให้นิติกรพิจารณาให้ความเห็นทางคดีภายในอายุความนะคะ 3. สอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดโดยพิจารณาตามหลักเกณฑ์ของการไฟฟ้า 4. แต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงเพื่อจำหน่ายลูกหนี้ออกจากบัญชีเป็นสูญ และ 5. จำหน่ายลูกหนี้ออกจากบัญชีเป็นสูญ เรามาดูการติดตามหนี้นะคะว่าเราต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง การติดตามหนี้เนี่ยจะต้องมีการดำเนินการภายในระยะ คือไฟฟ้าต้องมีการติดตามหนี้เป็นระยะเวลาประมาณ 1 ปีนะคะ แล้วจึงส่งเรื่องให้กฎหมายพิจารณาให้ความเห็นหรือดำเนินคดี ในกรณีที่การไฟฟ้าไปติดตามหนี้แล้ว ไม่สามารถติดตามได้ แล้วเห็นสมควรว่ามูลหนี้มีมูลค่าสูง เห็นควรให้ดำเนินคดีก่อนครบระยะเวลา 1 ปีก็สามารถทำได้นะคะ การติดตามหนี้เนี่ยต้องมีการตรวจสอบสถานที่ใช้ไฟฟ้าว่าผู้ใช้ไฟอาศัยอยู่ใน สถานที่ใช้ไฟเดิมหรือไม่นะคะ หากอยู่ให้ตรวจสอบว่าอาจมีการต่อไฟตรงหรือต่อไฟพ่วงนะคะ ภาพถ่ายสถานที่ใช้ไฟเพื่อเป็นหลักฐานในการส่งเรื่องให้แผนกกฎหมายพิจารณานะคะ และต้องมีแผนที่เส้นทางไปยังสถานที่ใช้ไฟ มีการสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านหรือเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อใช้ในการประกอบการพิจารณาของแผนกกฎหมาย ต้องมีการทำหนังสือแจ้งหนี้โดยใช้ที่อยู่ตามระบบแซฟหรือที่อยู่ตามสำเนาทะเบียนราษฎร์ กรณีที่ติดตามหนี้ตามปกติไม่ได้ให้ผบง.หรือผบป.จัดทำหนังสือทวงหนี้ โดยให้นิติกรประจำการไฟฟ้าที่ดูแลรับผิดชอบหรือนิติกรเขตลงนามโดยเร็ว แล้วส่งให้ลูกหนี้ทางไปรษณีย์ตอบรับ หากลูกหนี้ไม่มาชำระหนี้ภายในกำหนดตามหนังสือทวงหนี้ ให้การไฟฟ้าขอคัดสำเนาทะเบียนบ้านจากสำนักงานทะเบียนอำเภอหรือสำนักงานทะเบียนท้องถิ่น และดำเนินการดังนี้ กรณีตรวจสอบพบว่าลูกหนี้มีตัวตนนะคะ การติดตามหนี้ ให้ติดตามภายในระยะเวลา 1 ปี กรณีที่อาศัยอยู่ในพื้นที่การไฟฟ้าอื่น ให้ทำหนังสือให้การไฟฟ้านั้นๆช่วยติดตามหนี้ หากไม่สามารถติดตามหนี้ได้ส่งเรื่องให้แผนกกฎหมาย ให้ความเห็นทางคดี กรณีไม่คุ้มค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีและพ้นกำหนดระยะเวลา 5 ปีให้จำหน่ายออกจากบัญชีได้นะคะ กรณีที่ 2 กรณีตรวจสอบพบว่าไม่มีตัวตน ให้ติดตามหนี้เป็นระยะเวลา 1 ปี กรณีที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ของการไฟฟ้าอื่น ให้ทำหนังสือให้การไฟฟ้านั้นๆช่วยติดตามหนี้ หากไม่สามารถติดตามหนี้ได้ให้ส่งเรื่องให้นิติกรให้ความเห็นทางคดี กรณีไม่คุ้มค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดี จะจำหน่ายได้ภายในระยะเวลา 2 ปีนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ส่งเอกสารหลักฐานให้นิติกรพิจารณาดำเนินคดี หรือให้ความเห็นทางคดีภายในอายุความนะคะ เอกสารที่ใช้ในการประกอบการส่งให้นิติกรดำเนินคดีจะประกอบไปด้วย คำร้องขอใช้ไฟฟ้า สำเนาทะเบียนราษฎร์ผู้ใช้ไฟฟ้า สำเนาทะเบียนบ้าน เอกสารการติดตั้งและถอนคืนมิเตอร์ รายละเอียดหนี้ค่าไฟฟ้าที่ค้างชำระในแต่ละเดือนก่อนหักล้างเงินประกันนะคะ รายการหักล้างเงินประกัน ใบแจ้งหนี้หรือเอกสารการติดตามหนี้ทางไปรษณีย์ตอบรับ บันทึกรายการการตรวจสอบภูมิลำเนา บันทึกปากคำของผู้นำส่วนท้องถิ่นหรือเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ภาพถ่ายการเดินทางไปยังสถานที่ใช้ไฟค่ะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าหนี้ขาดอายุความเนี่ยคืออะไร หนี้ขาดอายุความคือหนี้ที่ล่วงพ้นระยะเวลาในการบังคับคดี ก็คือ 2 ปีนับจากวันจดหน่วยการใช้ไฟนะคะ เมื่อหนี้ล่วงพ้นระยะเวลา 2 ปี เราต้องส่งเรื่องให้สำนักกฎหมายพิจารณาให้ความเห็นโดยมีหลักฐานประกอบคือคำร้องขอใช้ไฟฟ้า หรือสัญญาซื้อขายไฟ รายละเอียดหนี้ค้างชำระและหลักฐานการติดตามหนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูภาพรวมของการส่งข้อมูลให้นิติกรประจำการไฟฟ้าเขตให้ความเห็นทางคดีนะคะ หลังจากที่เราไปคัดสำเนาทะเบียนราษฎร์จากสำนักงานทะเบียนอำเภอหรือสำนักงานทะเบียนท้องถิ่นแล้ว มันจะได้ข้อมูลมา2แบบคือ มีตัวตนกับไม่มีตัวตน ในกรณีที่มีตัวตนเนี่ยก็ต้องดูว่ามีตัวตนแล้วมีชื่อเป็นเจ้าบ้านหรือเป็นผู้อาศัย หรือว่า ย้ายเป็นเจ้าบ้านแต่ว่าย้ายไปอยู่ในการไฟฟ้าอื่นนะคะ กรณีไม่มีตัวตนเนี่ยก็คือจะไม่ทราบภูมิลำเนาหรือจะเป็นมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านกลางค่ะ อายุความนะคะในทุกกรณีเนี่ยจะมีอายุความในการส่งเรื่องให้แผนกกฎหมายให้ความเห็นหรือดำเนินคดีภายใน2ปี แต่ว่าถ้าเกิดกฎหมายให้ความเห็นแล้วหรือว่าส่งเรื่องดำเนินคดีแล้วเนี่ย เรามาดูว่าเราจะจำหน่ายลูกหนี้ได้เมื่อไหร่นะคะ ในกรณีที่มีชื่อเป็นเจ้าบ้าน หรือว่ามีชื่อ เป็นผู้อาศัยกรณีที่มีตัวตนนะคะ หรือว่าเป็นเจ้าของบ้านแต่ย้ายไปอยู่การไฟฟ้าอื่นก็แล้วแต่ เราจะสามารถจำหน่ายหนี้ได้เมื่อครบ5ปีนะคะในกรณีที่ไม่ได้ดำเนินคดี แต่ในกรณีที่ไม่มีตัวตนเนี่ยเมื่อหาตัวตนไม่พบเป็นเวลา2ปีเราก็สามารถจำหน่ายหนี้ออกจากบัญชีเป็นศูนย์ได้เลยนะคะ ต่อไปข้อ3เรามาดูนะคะว่าขั้นตอนที่3ก็จะต้องมีการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดโดยพิจารณาตามหลักเกณฑ์ต่างๆดังนี้นะคะ หลักเกณฑ์ที่ใช้ในการประกอบการพิจารณาสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดประกอบไปด้วย ข้อบังคับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคว่าด้วยหลักเกณฑ์การปฏิบัติเกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ ปีพุทธศักราช 2545 นะคะ 2. หลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติก่อนการงดจ่ายไฟฟ้าของผู้ใช้ไฟรายย่อย พ.ศ. 2561 3. หลักเกณฑ์การพิจารณาและขอบเขตความรับผิดชอบของลูกหนี้กรณีลูกหนี้ค่าไฟฟ้าหลังโอนหักเงินประกันการใช้ไฟ พ.ศ. 2558 และ 2562 นะคะ 4. ระเบียบการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคว่าด้วยการเงินปีพ.ศ. 2558 นะคะ ขั้นตอนที่ 4 เป็นการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงเพื่อจำหน่ายลูกหนี้ออกจากบัญชีเป็นสูญให้การไฟฟ้าตรวจสอบหนี้ในส่วนที่กพ.รับผิดชอบและเก็บเงินไม่ได้ที่มีระยะเวลาเกินกว่า 2 ปีในกรณีที่ไม่มีตัวตนและ 5 ปีกรณีที่มีตัวตนนะคะ สำหรับกรณีที่บังคับคดีนะคะจะต้องรอถึง 10 ปีจึงจะจำหน่ายออกจากบัญชีได้ และให้การไฟฟ้าแต่งตั้งคณะกรรมการไม่น้อยกว่า 3 คนตามแนวทางปฏิบัติในการจำหน่ายทรัพย์สินหรือหนี้สูญของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคออกจากบัญชี พ.ศ. 2556 นะคะ เอกสารหลักฐานที่จะใช้ในการประกอบการพิจารณาสอบข้อเท็จจริงเพื่อจำหน่ายลูกหนี้ออกจากบัญชีเป็นสูญจะประกอบไปด้วย หลักฐานการติดตามหนี้และหลักฐานการพิจารณาให้ความเห็นทางคดีนะคะ 5. การจำหน่ายลูกหนี้ออกจากบัญชีเป็นสูญ คือเมื่อเราตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง และสอบข้อเท็จจริงเพื่อจำหน่ายลูกหนี้ออกจากบัญชีเป็นสูญเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะต้องส่งเรื่องมาที่ การไฟฟ้าเขตนะคะ ให้แผนกผบน.พิจารณาเพื่อดำเนินการขออนุมัติจำหน่ายลูกหนี้ออกจากบัญชีเป็นสูญ การไฟฟ้ารายงานผลการสอบข้อเท็จจริงเพื่อจำหน่ายลูกหนี้ออกจากบัญชีเป็นสูญให้ผบน.พิจารณาแล้วผบน.จะตรวจสอบการพิจารณาขออนุมัติจำหน่ายหนี้ว่าถูกต้องหรือไม่ โดยผู้อำนวยการไฟฟ้าเขตหรือผู้รักษาการแทนนะคะ มีอำนาจอนุมัติในวงเงิน 100,000 บาท และหลังจากที่ ผู้อำนวยการไฟฟ้าเขตหรือผู้รักษาการแทนลงนามแล้ว ก็จะส่งเรื่องให้แผนกประมวลบัญชีนะคะ ตัดจำหน่ายลูกหนี้ออกจากบัญชีเป็นสูญในระบบแซฟ